สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง KOOHOOSOOTAR นะครับผม ตอนนี้นะครับท่านทนายสมเกียรตินะครับ เดินออกมาที่หน้าศาลแล้วนะครับ
สถานที่ราชการศาลนะต้องระวัง
นะครับ
ไม่ให้ข่าวได้ไหม เดี๋ยวลุงพลก็เลยจะออกมา
ตรงนี้งานตรงนี้งาน
เฮ้ย ตกใจ ใกล้ไปไหมมันโซเชียลนะต้องระวัง คือผมเดินห่างเพราะผมไม่อยากให้โซเชียลไง ต้องระวังรถเดี๋ยวลุงพลจะออกมา วันนี้สืบพยานได้ปากเดียวครับ ปากเดียวทั้งวันเลย เนาะทุกท่านครับจะได้กลับบ้านกัน
โอ้ยบังกันหมดแล้วครับผมข้างหน้าต่ำลงได้ไหมครับ
เห็นมีคนบางคนบอกว่าถ้าถ้าไม่ออกมาให้ข่าวไม่ยอมกลับกัน
ใช่
อ้าวใช่ด้วยนะ ก็วันนี้สืบพยาน คดีไม้แม่โสภีปากป่าไม้นะครับป่าไม้ ปากป่าไม้นะครับพรุ่งนี้ยังมีเจ็ดปาก ปากเดียวหนึ่งวัน คิดว่าเสร็จไหมครับ ไม่ยาวแล้วครับผมคิดนะแล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรไปฟังที่ลุงพลอีกทีแล้วกันว่าบรรยากาศเป็นยังไง นะครับผมก็วันนี้ก็ทั้งวันเลยครับเหนื่อยเหมือนกัน
นะครับในฐานะนะครับเอ่อเป็นนะครับสื่อข่าวจากนะครับสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดนะครับอยากจะเรียนถามนะครับเอ่อท่าน ทนายว่านะครับเอ่อคดีเนี้ยประเด็นเนี้ยนะครับมีอะไรน่าวิตกกังวลหรือไม่ครับผม
ไม่ตอบเลยเราเราไม่ควรจะพูด
ครับผมนะครับ
เพราะว่ามันเพิ่งสืบพยานปากแรก
อ๋อสืบพยานปากแรกนะครับ
นะครับปากแรกเราอย่าไปอย่าไปแตะต้องเนื้อในเมื่อกี้ก็บอกแล้วอย่าไปแตะเนื้อใน
และใน วันพรุ่งนี้นะครับเอ่อสรุปว่ายังต้องมีต่ออีกใช่ไหมครับ
ต่อครับพรุ่งนี้อีกประมาณหกปากเจ็ดปาก
โอเค
โอ้แค่ได้ปากเดียวเองทั้งวันเลยพรุ่งนี้จะทันไหมไม่รู้เลยเนี่ย นะครับก็ ถ้าถามว่าความพอใจพอใจไม่พอใจ
เข้าใจ นะครับแต่ที่
นะครับพอใจ
ล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือนะครับเห็นทนายยิ้มยิ้มอยู่นะครับ
ยิ้มยิ้มตอนไหน
นะครับไม่รู้ว่ายิ้มยังไง
ยิ้มยิ้มคือยิ้มเหนื่อยไม่เป็นไร
นะครับยิ้มในแมสหรือเปล่า
ไม่มีฮะ
ยิ้มผ่านแมส
แล้วก็เมื่อกี้นี้มีคนโชคดีได้แอบขึ้นไปนั่งฟังการสืบ คุณพอลลี่เผลอๆก็ไปหยิบเอกสารลืม
เออ
แกก็เลยนั่งอยู่นั่งนั่งฟังด้วยแกก็คงได้ได้ยินบรรยากาศ นะครับซึ่ง ซึ่งเราอย่าไปเดาทางศาลนะครับไม่ต้อง
รถมานะครับข้างหลัง
ข้างหลังระวังรถนะครับระวังรถนะครับ ลบลบหน่อยลบหน่อยลบหน่อยเอาลงลง
มาลุงไปแล้ว
เราก็อย่าไปเดาทางศาลแล้วกันเราก็ทำหน้าที่เราให้เต็มที่แล้วกันเนาะ
ครับ
แล้วทุกท่านนะต้องระวังรถทางนู้นด้วยนะ
ครับนะครับก็ต้องกราบเรียนนะครับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับนะครับเราต้องรักษากฎอย่างเคร่งครัด
งั้น ทุกท่านครับเหนื่อยไหมเหนื่อยก็กลับเนาะ
ครับ
นะใครนอนนี่มั่งอ่ะ
ไม่ได้นอนครับ กลับครับ
โอ้โหไม่มีใครนอนเลยเหรอ
ครับผม
เจ็ดปาก
เจ็ดปากนะฮะ
จะพยายาม แต่ว่าปากนี้เป็นปากที่สำคัญคือของเขาปากปากที่เป็นปากผู้กล่าวหา พวกนี้ก็จะเป็นปากพนักงานสอบสวน แล้วก็ของผมก็เป็นฝ่ายจำเลยทั้งหมด ซึ่งฝ่ายฝ่ายจำเลยจะมีตึงๆอยู่แค่สักสองสามปาก นอกนั้นก็เป็นพยานแวดล้อม ซึ่งซึ่งต้องขอสงวนไว้นะครับทุกท่านอย่าถามนะกรุณาอย่าถาม
เออ ครับ
แล้วก็ ลุงพลขนาดนั่งเฉยๆยังบอกเหนื่อยเลย
ใช่ฮะ
ลุงพลนั่งอยู่ข้างหลังนะนั่งเฉยนะแต่คนสืบเนี่ยเหนื่อยนะแล้วก็ <laughs> เหนื่อยกันอะไรไหมเหนื่อยเมื่อยเมื่อยเมื่อยร็อนั่งนะไม่มีอะไรหรอกนะ
<laughs> ใช่ใช่ฮะ นะครับก นะครับ พี่น้องประชาชนก็ได้ยินนะครับจากเสียงนะครับของท่านทนายแล้วเนาะครับก็สบายใจนะครับก็ขอกำลังใจนะครับกดไลค์นะครับกด
เนาะ นี่ขนาดแค่ไม้ท่อนเดียวยังนานขนาดนี้แล้วพญานาคจะจะนานขนาดไหนวะเนี่ย
นะครับหัวใจนะครับให้กับท่านทนายนะครับเป็นกำลังใจให้ท่านด้วย
ยังคิดอยู่เลยนะครับเนี่ย เนาะ ก็ก็ประมาณนี้ทุกคนกลับกกอกหมดเลยป่ะ
อันนี้ก็ถือว่าท่านเป็นนะครับความหวังนะครับของพวกเราทุกๆคน
ครับ
ยัง
ยังนะครับยัง
มวยมีหกยกเพิ่งชกยกที่หนึ่ง
นะนะครับ
ยังไม่จบนะ
ไปห้ายก ยกห้ายกใช่ไหม
แล้วใครเป็นคนตีระฆังครับ
อ่า นะประมาณนี้ผมออกออกมาให้ข่าวนิดหน่อยแค่นี้เองแล้วก็ทุกท่านเสนอข่าวต้องพึงระวังนะครับ
ครับ
อย่าละเมิดอำนาจศาล
ครับ
เสนอข่าวให้กว้างๆคืออย่าไปแบบ ชัวร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปเดาใจศาลนะครับผมผมบอกตรงนะเพียงแต่ว่าผมคุยกับลูกความแล้วว่าเต็มที่
ครับ
ลูกความก็นั่งฟังอยู่ว่าผมทำเต็มที่ นะครับคุณพอลี่นั่งอมยิ้มผมเพิ่งรู้ว่าคุณพอลี่บอกนั่งอมยิ้มอยู่ข้างนอกผมไม่เห็น เป็นแกลืมเอกสารไว้ในจริงบังเอิญแกเดินเข้าไป นะครับแกก็เลยถือโอกาสซะเลยนั่งเล่นตรงนั้นซะเลย นะครับบรรยากาศก็ไม่ได้ตึงเครียดอะไรนะครับเพียงแต่ว่ารายละเอียดมันเยอะมาก เอกสารของฝ่ายราชการนี่โอ้โหเกือบยี่สิบสามสิบชุด นะครับวันนี้ผมเพิ่งส่งเข้าไปเก้าชุดเอง แล้วพรุ่งนี้ยังมีอีกครับทุกท่านคิดดูดิ นะก็คงคืนนี้ก็คงนอนดึกหน่อย หลังจากวันพรุ่งนี้แล้วค่อยว่ากันใหม่ ถ้าไม่ทันศาลอาจจะเลื่อนให้ อีกสักนัดหนึ่ง คือถ้าไม่ทันนะศาลจะเลื่อนให้นัดหนึ่งแต่เห็นท่านเอาประมาณวันที่ยี่สิบกว่า
อืม
ซึ่ง ผมติดงานจำได้ไหมครับมีงานอะไรงานกฐินด้วย ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดกฐินหมดเลยแล้วก็ผมจะต้องเดินทางไปบุรีรัมย์ซึ่งเป็นงานคดีสำคัญที่ถ้ามายื่นคำให้การจะไม่ทัน แต่ท่านก็บอกเดี๋ยวพยายามดูกำหนดกันแต่ท่านจะไม่ให้นานเพราะว่า เพราะว่าถ้านานไปมันความยุติธรรมมันจะล่าช้า นะครับสรุปใจความวันนี้ก็คือเขาก็กล่าวหาว่าเรา เราเอ่อ อะไรนะไปทำไม้ไปตัดไม้โค่นไม้บนภูเขาทำนองนี้แล้วก็ชักลากลงมา
อืม
ชักลากลงมาแล้วก็ชักลากมาไว้ในความครอบครองอะไรเงี้ยแค่นั้นเองซึ่งก็
อ้าว
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
ทุกท่านก็รู้อยู่ว่าไม้มันอยู่ที่ไหนมันมายังไงถูกไหมมันเป็นไปไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวก็ว่านไปแต่ก็สืบไปแล้วล่ะโอ้โหขนาดผมซักค้านยังเป็นชั่วโมงอ่ะ อัยการถามติงอีกเป็นชั่วโมงอ่ะคิดดูทุกท่าน เพราะนั้นมันไม่ทันจริงๆท่านก็เลยเลื่อนไปสืบเป็นพรุ่งนี้ทั้งหมด
นะครับพวกเรามีอะไรจะถามท่านไหมครับถ้าไม่มีก็จะได้ให้ท่านพักผ่อน
นะ โอเคเนาะ
นะครับ โอเค
ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงลุงพลกับผมด้วยนะ
ครับนะครับก็ขอบพระคุณ
ขอบคุณเอฟ ซี มีหลายท่านโทรเข้ามาแล้วผมไม่รับต้องขออภัยนะครับ
ครับ
บางคนส่งอะไรเข้ามาผมผมรับไม่ได้จริงเพราะมันติดงานอยู่ นะไป
ครับขอบพระคุณมากครับผมนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับทนายเกียรติครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณท่านมาก
ทุกท่านดูเลยครับหน้ามันแผลบเลยครับ
ครับผม
นะไปโอเคไป เออต้องสู้ ติ๋งเลย เนี่ยหยดติ๋งเลยเหงื่อหยดติ๋งเลยไม่สู้ได้ไง ครับเพราะว่าผมก็บอกท่านศาลแล้วศาลแล้วว่าขอให้ผมใช้เวลาให้เต็มที่เพราะว่า มันเป็นโอกาสของจำเลยเขาที่จะพิสูจน์อย่าเพิ่งเร่งรัดเรื่องเวลาท่านก็กรุณาให้บอกเอาให้เต็มที่เลยทนาย
ครับ
นะครับส่วนประเด็นเชิงลึกทางคดีขอให้สืบเสร็จก่อน เพราะตอนนี้มันพูดไม่ได้ เดี๋ยวมันมีใครดูอยู่ก็ไม่รู้จริงป่ะ
ครับผม
ขอสืบเสร็จก่อน เนาะ ตามนี้นะยังไม่เสร็จครับเพิ่งปากเดียวนะครับนะ ไปไปเลยครับกลับเลยครับทุกท่านจะได้ไม่กลับบ้านดึก
โอเคครับ
ไปไป
ครับขอบคุณครับ
แต่คืนนี้ผมอยู่นี่นะ
ครับผม
ไปไปไปครับ
ผมหลังจากที่ลุงพลป้าแตนแล้วก็ท่านทนายนะครับผม ได้ออกมาจาก บริเวณของศาลแล้วนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะครับผมสำหรับการสืบพยานพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีการสืบพยานอีกหกปากนะครับผมวันนี้สืบพยานได้แค่หนึ่งปากเท่านั้นนะครับ พี่ๆยูทูบเบอร์ก็ สลายตัวนะครับผมแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาเจอกันใหม่นะครับที่บริเวณหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับผม และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับที่ท่านทนายสมเกียรตินะครับออกมาให้ข้อมูลนะครับหลังจากที่มีการ สืบพยานในวันแรกนะครับผมซึ่ง ยังเหลือพยานอีก หกถึงเจ็ด ปากนะครับผมที่จะ มีการสืบพยานกัน ในวันพรุ่งนี้นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกท่านเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ท่านทนายเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ช่อง KOOHOOSOOTAR ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ นะครับอ่ารถท่านทนายออกไปแล้วนะครับผม อ่า